สวัสดี กับช่องพี่น้ำใสเตยหอมค่ะ แต่ว่าขอโทษนะจะมีตัวยุ่ง โอ้ยทำไมมีแต่เด็กเนี่ย โอ้ย ว่าไปนะ น้องเราอะ ลืมบอกละครไปเลยละครเราชื่อว่าเด็กผู้ชายสุดผัวนั่นเอง ฮ่า ฮ่า <coughs> แม่กลับบ้าน โอ้ยกลับบ้านแล้วล่ะแม่ <coughs> ตามมาเดี๋ยวให้ช็อกโกแลตเลยอู้เอา อะไรน่ารักเลยอะ โอ้ย ไปไปไปรีบไปก่อนเถอะ สวัสดีสาวๆตัวเลยนะ <coughs> ขอโทษพี่ ทำงานโรงเรียนเสร็จยัง เทอมนะขนาดนี้ <coughs> ทำใกล้เสร็จแล้วทำใกล้เสร็จแล้วทำเร็วๆเลยฉันจะนอนพักถ้าเด็กๆเข้ามาบอกฉันนะโอเค เธอเข้าไปอาบก่อนเลย พี่อ่ะก็ได้ พ่อแม่ไม่อยู่ก็ทำตัวร้าย เสร็จแล้วไปเลย <coughs> เห็นจะต้องอุ๊ยอายอุ๊ยอาย เอามาใช่ไหม เสื้ออื่น เอาเสื้อสีเขียวก็กัน ไปแล้วดีกว่า <coughs> หาพี่ละ พี่อยู่ไหนอ่ะ หารอบบ้านเลยเปิดประตู เอาพี่ก็ไม่อยู่นะ เล่นห้องนี้ดีกว่ายู <coughs> คุณ เอา ตื่น ตื่นก็ได้ สงสัยลูกน่าจะหายละ อยู่ห้องนั้นแหละมั้ง เอาลูกอยู่ไหนเนี่ย เอา ฉันจะ
มันตุ้ยห้ามมาทอดนะ เออแต่ว่าไม่ห้ามมาทอด ตัวทอด
ค่ะ อันนี้ชาร์จได้100ละ
แต่ต้องมาทอดของยายเนี่ย
นี่ลูกมัน โอเคได้แล้วพี่ จิ้ม <coughs> ได้เลยเดี๋ยวหนูจะ ไปนั่ง เฮ้ย ไอติมอยู่ไหนตู้เย็น เปิดตู้เย็นมาอ๋อเนี่ยไอติม อันนี้ไอติมอันนี้ ไอศกรีม เฮ้ยไอศกรีม ที่เคย ซื้อ ของเขามาเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็มีของฝากเป็นวันคริสต์มาสซื้อมาตั้งแต่วันคริสต์มาสแล้ว เหรอ กินดิ โอเคเดี๋ยวจะกิน ก็ นั่งตรงนี้แหละ โอ้โห อร่อยแน่ๆเลยกินกว่า ยำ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  ยำอร่อย กินครั้งทีเดียวหมดเลย ทิ้งไว้อย่างนี้ดีไหมอ่ะ ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ แม่แม่แม่ อะไรเหรอ ช็อกโกแลตได้ไหม <coughs> อ๋อได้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 ขอซื้อช็อกโกแลตใช่ไหม ใช่ขอซื้อช็อกโกแลตหนูไปคนเดียวเลยไม่ขอคนเดียว อ๋อได้เลย เอาเงินมาให้ซื้อไม่อยากเอาเงินมาให้ซื้อ ไปแล้วดีใจ ต้องไปคนเดียวสำหรับคนเก่งๆอย่างแม่ <laughs> อ่าฮะ แม่ให้เงินมาตั้ง100,000 ล้านหนึ่งนะเนี่ย แม่ให้มาเยอะมากเลย แล้วฉันก็ขึ้นมาซัวด้วย ไปดีกว่า ไปซื้อขนม ถึงแล้วสะดวกซื้อ สะดวกซื้อ <laughs> ป้าร้านสะดวกซื้อคะสวัสดีค่ะอู้สวัสดีค่ะลูก ค่ะวันนี้ลูกจะมาซื้อ ช็อกโกแลตมีช็อกโกแลตไหม โอ้มีจ้าแต่ว่าลูกต้องเอาไปให้หมดเลยนะ ใส่เงินมาด้วยอู้ทำไมเอามือมาเยอะจัง ไม่มีเสียงแทรกเข้ามาแล้วว้ายพี่สาวไม่มีเสียงแทรกเข้ามาแล้วว้ายพี่น้ำใส เย่เย่เย่ พี่เก็บพี่เป็ดอะไม่ยอมอาบน้ำสักที อ๋อใช่ค่ะพี่หนูขอนั่งด้วยได้ไหม ได้สิ โอ้ยขี้เกียจชะมัดเลยแล้วเราจะยืนตรงนี้มันก็ปวดขาหมดเรา โดน ลงโทษเลยอาบน้ำดีกว่า โอ้ย เดี๋ยวฉันสักหน่อย โดนแค่เฉียวก็พอได้แล้ว นี่แล้วก็ใส่ ให้อยากเท่ด้ ใครจะไป เนี่ย ใส่เสื้อตัวนี้เท่กระตายไป
สบายเลยนะ
เอ้ย ไหนอะขนมไม่ให้แล้วชักช้าเงินหมด เอา งำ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 โอ๊ยแล้วทำไมนั่นมันได้กินนะ งำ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 ช็อกโกแลตงำ ให้ แกชักช้าไงให้ฉันไปซื้อให้ไหม ไม่อะ สำหรับละครนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอให้ทุกคน อย่าเป็นนิสัยอย่างนี้เลยเด็ดขาดนะคะ แล้วละครนี้ก็จบแล้วขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย